ยุ่งแล้ว ส.ลูกยาง เผยอาการเจ็บ ทัดดาว พรพรรณ วอลเลย์บอลหญิงไทยแพ้เซอร์เบีย VNL 2023 อัปเดตอาการ2นักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยคนสำคัญ ทัดดาวนึกแจ้ง พรพรรณเกิดปราด เจ็บตรงไหนศึกเนชั่นลีก 2023 นัดแพ้เซอร์เบีย วันที่ 17 มิถุนายน 2566 ควันหลงวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยแพ้เซอร์เบียไป 2-3 เซต 26 24 25 22 17 25 12 25 และ 14-16 ในศึกเนชั่นลีก 2023 สัปดาห์ 2 นัดที่ 3 เกมนี้แฟนลูกยางชาวไทยต่างสงสัยอาการเจ็บของสองนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยคนสำคัญทัดดาวนึกแจ้งกับพรพรรณเกิดปราดล่าสุดสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าแนนทัดดาวเจ็บบริเวณหลังตอนวอร์มส่วนชมพู่พรพรรณเจ็บเข่าขวาที่เคยเจ็บ สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติโครเอเชียวันอาทิตย์ที่ 18 มิถุนายนนี้เวลา 23:45 น.